เปิดโพสต์นิวเคลียร์คอมเมนต์ที่หาสามีดีเจเพชรจ้าเมื่อ2วันก่อน โพสต์คอมเมนต์ดีเจเพชรจ้า นี้เปิดโพสต์ของนิวเคลียร์ที่ ภรรยาทกุล มโนมัยที่โพสต์คอมเมนต์หาสามีที่ดีเจเพชรจ้าวิเชียกุล มโนมัยเมื่อ2วันก่อนงานนี้ต้องบอกเลยว่า เผยเลยว่าทำเอาชาวเน็ตงงหนัก สรุปว่าเลิกกันหรือไม่ แต่ว่าล่าสุดรีบเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นเมื่อมีชาวเน็ตเมาส์สุดออกมาจากวงในดันทางด้านหนุ่มดีเจเพชรจ้าและสาวนิวเคลียร์นั้นก็ได้เลิกลากันอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกชายน้องไทก้า โดยอยู่ในบ้าน